อมอสค่ะอมอสอมอส
คลอ
ว่าไงลูก
จ๋า
คลอหน่อย
ได้รางวัลจ้ะอา
รอแป๊บหนึ่ง
อาพี่หมอออกมารับรางวัลค่ะ
ช่างเป็นหลานที่ประเสริฐที่สุด
ขอบขอบพระคุณเจ้าภาพนะคะ
ขอบคุณนะฮะ ขออนุญาตขอบคุณพี่จิตรนะฮะ
ไม่น่าได้แล้วเกเนาะ
อาวันหลังอาต้องแต่งชุดลิเกแล้วนะ
นี่แค่ให้เรื่องนะแค่ภาคยังได้ขนาดนี้เลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
กลัวแต่งแล้วสวยกว่าหนูเล็กเพราะขนาดหนูเล็กแต่งแล้วคุณนึกว่ายังไม่ได้แต่ง
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รักและก็เมตตานะคะ ยังไงก็ฝากเฉลิมชัยมาลัยนาคสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ นี่
หมอน
พี่จ๋า ทุกวันนี้เนี่ยนะ สมอนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคิด
เป็นอะไรอ่ะ
ก็คิดถึงแต่พี่หมานะสิ
ตายแล้ว
ตายแล้ว